เจริญพรพุทธศาสนิกชนสมาชิกกลุ่ม YouTube เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน วันนี้ขอนำเรื่องการให้ผลของกรรม มาแสดงเพื่อเป็นการประดับสติปัญญาเป็นข้อคิดสกิดใจ เพื่อให้ละ การทำความชั่วมุ่งสู่การทำความดีด้วยกายวาจาใจ การให้ผลของกรรม การให้ผลของกรรม มีสองชั้น คือการให้ผลของกรรม ชั้นธรรมดาอย่างหนึ่ง และการให้ผลของกรรมในชั้นศีลธรรมอีกอย่างหนึ่ง การให้ผลของกรรมชั้นธรรมดาเป็นการให้ผลโดยไม่คำนึงถึงว่า ถูกหลัก ความชอบธรรมหรือไม่ เช่นนายก โกงเงินหลวง หรือขโมยทรัพย์มา นายกก็จะได้เงินนั้นมา และถ้านายกใช้เงินซื้อบ้าน นายกก็จะได้อยู่บ้านนั้น นี่เป็นการให้ผลของกรรมชั้นธรรมดา แต่การให้ผลของกรรมหาได้หยุดอยู่เพียงเท่านั้นไม่ กรรมที่ทำลงไปยังจะให้ผลในชั้นศีลธรรมอีก คือถ้าทำดีก็จะต้องได้รับผลดีอย่างแน่นอน และถ้าทำชั่วก็จะต้องได้รับผลชั่วอย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้น กรรมบางอย่างอาจจะให้ผลในชาตินี้เรียกว่าทิฏฐธรรมเวทนียกรรม กรรมบางอย่างอาจจะให้ผลในชาติหน้าที่เรียกว่าอุปัชชเวทนียกรรม กรรมบางอย่างอาจจะให้ผลในชาติต่อๆไปเรียกว่าอปราปรเวทนียกรรม การปลูกพืชหรือต้นไม้ ไม่ใช่พอวางเมล็ดลงไปในดิน พืชหรือต้นไม้จะขึ้นและให้ผลทันที พืชบางอย่างก็ให้ผลเร็ว พืชบางอย่างก็ให้ผลช้าเป็นปีๆ เช่นข้าวเพียง 4-5 เดือนก็ให้ผล แต่ต้นมะพร้าวหรือทุเรียน กว่าจะให้ผลก็ใช้เวลาถึง 5 ปี การที่คนทำความชั่ว ยังได้ดีมีสุขอยู่ จึงเป็นเพราะกรรมชั่วยังไม่ให้ผล กรรมดีที่เขาเคยทำยังเป็นอุปถัมภกกรรมคอยสนับสนุนอยู่ เมื่อใดที่กรรมดีอ่อนกำลังลง กรรมชั่วก็จะตามเป็นอุปฆาตกรรม ทำให้ผู้นั้นต้องเปลี่ยนสภาพไปอย่างพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ เช่นเศรษฐีอาจจะต้องเป็นยาจก เคยเป็นผู้ยิ่งใหญ่มีอำนาจวาสนาอาจจะถูกฟ้องร้อง ต้องโทษจำคุกหรือต้องเที่ยวหลบหนีเร่ร่อนไม่มีแผ่นดินจะอยู่ คนที่ไม่เชื่อในเรื่องของกรรม มักจะมองเห็นผลของกรรม ชั้นธรรมดา เป็นผู้มีสายตามืดมัวมองไม่เห็นการให้ผล ของกรรมชั้นศีลธรรม บุคคลเหล่านี้มักจะเป็นคนไม่เชื่อในเรื่อง ตายแล้วเกิด คิดว่าคนเราเกิดมาเพียงชาตินี้ชาติเดียวก็สิ้นสุดลง คนพวกนี้เมื่อทำความชั่ว และความชั่วยังไม่ให้ผลก็คิดว่า ตนเป็นคนฉลาด ดูถูกคนที่เชื่อเรื่องกรรมว่าเป็นคนโง่งมงาย คนพวกนี้เหมือนกินขนมเจอยาพิษ ตราบใดที่ยาพิษยังไม่ให้ผลก็คิดว่าขนมนั้นอร่อยอร่อย สมตามพุทธภาษิตที่ว่า มัทุวามัญญติพาโลยาวปาปังนะมุจจติ คนโง่ ย่อมจะเห็นบาปเป็นน้ำผึ้ง ตราบเท่าที่บาปยังไม่ให้ผล การให้ผลของกรรม อาจแบ่งเป็นการให้ผลทางจิตใจ และการให้ผลทางวัตถุ การให้ผลทางจิตใจเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ทำโดยเฉพาะ ไม่เกี่ยวข้องกับคนอื่น เมื่อทำไปแล้วก็ได้รับทันที คือเมื่อทำกรรมดีก็จะได้รับความสุขความปีติ แต่ถ้าทำกรรมชั่วก็จะทำให้จิตเศร้าหมองเป็นทุกข์ การให้ผลทางวัตถุเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้อื่น จะทำให้ได้ดียากมาก คนทำดี จะให้ได้ดีทางวัตถุ ต้องประกอบด้วยหลัก4ประการ คือ 1. คติสมบัติ ทำดีให้ถูกสถานที่ 2. อุปธิสมบัติ ทำดีให้ถูกตัวบุคคล 3. กาลสมบัติ ทำดีให้ถูกเวลา 4. ประโยคะสมบัติ ต้องทำดีให้ติดต่อกันไปเรื่อยๆ การที่คนทำกรรมดี และหวังผลดีในทางวัตถุ เช่นหวังลาภยศและสรรเสริญ แต่ไม่ได้รับผลดีตามต้องการ อาจจะเพราะไม่เข้าตามหลัก4ประการข้างต้น คือไปทำความดีกับบุคคลที่ไม่มีความดี เช่นเราทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต แต่เจ้านายของเราเป็นคนคอร์รัปชัน การทำความดีของเราย่อม ไม่เป็นที่ชื่นชมของเจ้านายของเรา การทำความดีกับบุคคลเหล่านี้ไม่ผิดอะไรกับ เอาเมล็ดพืชทิ้งลงไปบนหิน หรือพื้นดินแห้งแล้ง ฉะนั้นการทำความดี เราควรจะหวังผลในทางจิตใจมากกว่าวัตถุ บางคนอาจจะทำความดีจริงแต่อาจจะทำไม่ถึงดี คือทำดีเพียงเล็กน้อย แล้วก็หวังผลแห่งความดีนั้น เมื่อไม่ได้รับผลตอบแทนก็หมดกำลังใจ แล้วก็บอกว่าทำดีไม่เห็น ได้ดี คนพวกนี้เหมือนคนปลูกพืชรดน้ำพรวนดินนิดหน่อย ก็หวังที่จะให้พืชได้ให้ผล แต่ความหมายของคำว่าได้ดีและได้ชั่วในทางโลกและทางธรรม มีความหมายแตกต่างกัน ในทางโลกมักจะมองเห็นการได้ดีและได้ชั่วเป็นเรื่องทางวัตถุ เมื่อกล่าวว่าคนนั้นได้ดีก็มักจะหมายถึงว่าผู้นั้นได้ลาภและยศ เช่นได้ทรัพย์สมบัติ ได้อำนาจวาสนา หรือได้ตำแหน่งหน้าที่การงานดีขึ้น และเมื่อไม่ได้สิ่งเหล่านี้ก็เข้าใจว่าไม่ได้ดี ในทางธรรมการได้ดีหรือได้ชั่ว เป็นเรื่องของจิตใจ การได้ดีหมายถึงการทำจิตใจให้ดีขึ้น ทำให้ธาตุแห่งความดีในตัวของเรามากขึ้น ทำให้จิตใจของเราสะอาดสว่างสงบยิ่งขึ้น ส่วนการได้ชั่วหมายถึงการทำจิตใจต่ำลงเลวลง ทำให้จิตใจมืดมัวยิ่งขึ้น คำว่าได้ดีจึงหมายถึงความดี และคำว่าได้ชั่วจึงหมายถึงความชั่ว หากเราจะพูดว่าทำดีได้ความดี ทำชั่วได้ความชั่ว ก็จะทำให้เราเข้าใจเรื่องนี้ได้ดี และได้ ชั่วดีขึ้น บุคคลที่ทำกรรมอะไรลงไป ย่อมจะได้รับผลในทางจิตใจทันที เมื่อทำกรรมดีเช่นทำบุญตักบาตร ให้ความช่วยเหลือแก่ผู้อื่น ก็จะทำให้จิตใจดีขึ้น มีความปีติ และความสุขใน กรรมดีที่ตน ทำในเมื่อกรรมที่ทำเป็นกุศลและกรรมจริงๆ คือทำด้วยจิตใจที่เป็นกุศล ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่ใช่ด้วยความโลภ หรือด้วยอกุศลเจตนาหรือหวังผลตอบแทน ด้วยอานิสงส์ของการฟังธรรมในครั้งนี้สุดสู้สั่งและปฏิปัญญัง ผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา ขอให้ท่านพุทธศาสนิกชนตลอดทั้งสมาชิกกลุ่มยูทูบเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน จงมีสุขภาพกายที่ดีสุขภาพจิตที่ดีหมดทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งปวง มีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ มีความเจริญก้าวหน้าในการงานหน้าที่มีความร่มเย็นในพระบวรพระพุทธศาสนาเป็นที่พึ่งของพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายปรารถนาสิ่งใดซึ่งเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอสิ่งนั้นจงสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาของท่านเทอญขอเจริญพร